สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเช่นเคยนะผมบรรยายคนเดิมนะอยู่ที่ตอนนี้ก็อยู่ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านนะครับ นะ FC เมื่อวานนี้นะครับ ฝนก็ ตกแรงเนาะ ตกแรงมากเลยนะ FC แรงแบบ แรงมากๆอ่ะ แค่ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแล้วมันก็ตกไปปล่อยจน เกือบทุ่มอ่ะนะ ตกตั้งแต่ประมาณบ่ายสอง บ่าย 2:40นะ ฮึมแบบ โอ้ มันก็แรงของมันอ่ะจนน้ำจากป่ายางย้อนเข้าบ้านผมอ่ะภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีด้วยนะแล้ว FC ก็ดูน้ำที่ฝายตอนนี้นะFC ที่ใครที่ดูคลิปเมื่อวานนะแล้วจะรู้ว่าน้ำไหลยังไงนะครับ FC ก็ดูน้ำที่ฝายตอนนี้นะ นี่ ไหลแรงมากเลยนะครับนะ น้ำแบบไม่ต้องถามอ่ะ FC มองด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้นะว่ามันไหลแรงนะ เนี่ยน้ำปิ่มขึ้นมาจึงขอบนี้เลยนะปกติมีอยู่แต่ขอบขอบข้างล่างนี้นะ เมื่อกี้ผมว่าจะไปถ่าย ตรงที่ลอยกระทงกันหน่อยนะเมื่อกี้นี่ผมขี่รถเข้ามาผมจะเลี้ยวไปตรงนู้นผมเห็นมอไซค์ตะลุงคนเดิมอ่ะนะ <laughs> ไปผมก็เลยไม่ตามแกไปหรอกนะไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แม่งตรงนี้ก็ได้วะนะ <laughs> ไหนหมา หมาไหนหมาฮะ อะไรหมาเนี่ยไม่ใช่หมาผมหมาแถวนี้เขานะ นี่สนิทกันนะสนิทกันมากเลย <laughs> มันชอบให้ผมเล่นด้วยนะ เออ แต่ตัวเล็กตัวนี้จะไปเลี้ยงไก่โจอยู่นั่นแหละ ตูดเลย อะไรหมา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  หมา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 นี่คือหมาหมา เดินตามได้นะแต่ไม่มีข้าวให้กินนะ <laughs> ดูมันนั่งไง FC <laughs> นั่งเลย นั่งชมน้ำ ตอนนี้ผมสันนิษฐานว่า น้ำน่าจะ อยู่ประมาณ เอาง่ายๆตามที่ผมเคยเรียกแล้วกันเนาะ น้ำน่าจะอยู่ประมาณบันได ท่วมมาบันไดขั้นที่2มาประมาณเกือบครึ่งแล้วกันนะ ถ้าขั้นที่3มันจะเป็นชั้นพื้นดินข้างบนเลยนะ น้ำอยู่ประมาณนั้นแหละนะ ชั้นที่2เกือบครึ่งนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมแล้วถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ชมนะต้องดูก่อนว่ามาแล้วมีคนอยู่ไหมนะ เนี่ยผมจะไปถ่ายตรงนู้นก็ไม่ไปถ่ายนะ FC ก็ดูบรรยากาศรอบๆเอาแล้วกันนะ อันนี้ก็หมอกหนาอยู่นะ FC นะ แต่มันก็หนาไม่เยอะมากอะแต่ก็ถือว่าหนานะ ถ้ามันเยอะจริงๆเราก็จะมองไม่เห็นอะไรไงนะ มองงี้ก็พอเนาะ FC นะชมบรรยากาศหมอกหนาๆได้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ นะ นี่ นะ เมื่อวานนี้ก็ได้คลิปนะ2คลิปเลยนะ ช่องละ1คลิปนะ ช่องละ1คลิปนะก็ได้คลิปตรงที่ช่องหลักก็ช่องนี้แหละนะช่องก็แค่คนธรรมดา Channel แล้วก็ช่องรองนะ ได้คนละคลิปเลยนะลงช่องหน่อยนะครับ อัปเดตสถานการณ์นะฝนตกหนักน้ำ ดันเข้าบ้านนะ <laughs> สมมติว่าถ้าตกแบบนี้นะถ้าตกแบบนี้ตกแบบที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยตอนต้นคลิปอะนะ ตกแบบแรงๆเนี่ยสัก อะไรอะ สักประมาณ3 ชั่วโมงผมบอกเลยว่าตายนะตายเหมือนกันนะฉะเชิงเทราก็ฉะเชิงเทราเถอะไม่รอดนะ ที่อื่นก็ กลายเป็นทะเลอ่ะผมพูดแค่นี้แหละนะเพราะขนาดแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ น้ำยังดันเข้าบ้านผมแล้วน้ำจากป่ายางนะครับนะ แล้วฝนก็หนักจริงนะ FC ก็ดูน้ำที่ฝายดิใครหาว่าผมโกหกอ่ะไปย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ได้เลยนะทั้งช่องหลักช่องรองนะ ผมมาถ่ายยังไม่ไหลแรงอย่างนี้เลยนะครับนะ ตอนผมมาถ่ายน้ำแทบจะหยุดไหลได้ด้วยซ้ำนะเนี่ยยิ่งตรงเนี้ย เห็นปูนแบบน้ำหน่อยๆนะ น้ำล้นฝายแต่ล้นไม่แรงอ่ะพอมาวันนี้เป็นไงนะ เปลี่ยนผิดกว่ากันเยอะนะ น่าจะเป็นที่ผมบอกอะ ถ้าน้ำแบบเมื่อวานเนี่ย ก็ 50-50 ที่จะอยู่ถึงลอยกระทงใช่ไหม แต่ว่าฝนซ้ำมาอย่างเงี้ย ผมคอนเฟิร์มให้เลย ถ้าไม่มีใครดูดน้ำ ถ้าไม่มีเกษตรกรคนไหนดูดน้ำไปใช้นะ หรือดูดน้ำไปทำอะไรก็ช่างนะ ผมคอนเฟิร์มให้เลยนะ อยู่ถึงลอยกระทงอะ น้ำเนี่ย น้ำล้นฝายอะ เนี่ย อยู่ถึงลอยกระทงเลยนะ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมนะ ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมนะ มา มา เนี่ย เจอกันอีกแล้วนะ หมาหมา หมาหมาก็ไม่ยอมไปด้วยนะ อะไร สีขาวเลย น่าไปเลี้ยงคู่กับไอ้โจ้นั่นแหละ <laughs> นะ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับนะ ก็ให้ดูน้ำก็ประมาณหนึ่ง เพราะว่าหมอกนี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้ววันเนี้ยผมตื่นสายด้วยนะ สายนี่ก็ไม่ใช่สายว่า 8 โมงหรืออะไรนะ สายนี่คือประมาณว่า ผมตื่นมามันก็ตี 5 40 กว่าแล้วไงนะ ตอนแรกตื่นมาตอนตี 3 นะ ตี 3 แล้วก็มันหนาวมั้ง คราวนี้ก็เลยดิ้นหาผ้าห่ม แล้วก็มาห่ม ผมดูเวลาอยู่นะ ตี 3 อะไรไม่รู้นะ แล้วก็นอนต่อเนี่ย มาตื่นเอาตอนตี 5 40 กว่าๆ เนี่ยนะ กว่าจะเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จก็ 6 โมงกว่าแล้วนะ ก็เลยมาถ่าย ตอนนี้ก็มาถ่ายนะ ตอนเนี้ยที่ผมบอก FC ว่า 6 โมงกว่านะ FC ก็ดูว่ายังไม่มีแดดเลยนะ ยังไม่มีแดด หมอกหนาด้วยนะ คิดไว้นะ คิดไว้ว่า ถ้าทิศ ตอนนี้ทิศตะวันออกปกติจะมีแสงแดดขยับขึ้นมา คิดไว้ว่าวันเนี้ยต้องซ้ำมาอีกวันหนึ่งนะ ผมบอกเลยนะ ไม่รอดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์แล้วกันว่าน้ำที่ฝายจะเป็นยังไงนะ FC นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะ ก็ถ่ายยาวไปก็ไม่ค่อยมีคนดู นอกจากแต่ว่าจะมีเรื่องพูดอะ มีเรื่องคุยอะนะ อยู่ได้ยาวนะครับนะ <laughs> นะครับ ครับ FC ผมก็คงต้องไปก่อนแหละนะครับนะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ